การกระตุ้นกระตุ้นประสาทสัมผัส
ครับ
อืมคือเนี่ยเขาจะรู้สึกอบอุ่น
ถ้าถามน้ำไม่ก็ก็ถามน้ำไม่กัน
ค่ะขาอาบน้ำเราใส่ในกะละมังตอนแรกเราจะห่อก่อนนะคะ เอาผ้าออม ขอเอาผ้าออมพืชหนึ่ง มีไหมผ้าออม
มีครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ผ้าออมคือเราจะไม่ปล่อยเด็กถึงตัวเวลาเราอาบน้ำ
นะครับ
ต้องประคองตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม มันจะมีเลือผ้าไว้นิดนึงสำหรับเช็ดหัวเวลาเราอาบน้ำ นี่คือพี่จะอุ้มทาเป็นอาบน้ำให้นะคะ พอเราทอดผ้าหมดแล้วเราก็ห่อแบบนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
ห่อแบบนี้ก่อน ตามใจน้องจะไปด้านไหนก็ได้ แต่จะพับด้านไหนก่อน พับแค่ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะแบบนี้ แงะอ้าปากแล้วซึ่งเวลาอาบน้ำสมมติ
อืม
เด็กเขาจะมีเหงื่อนะคะ ซึ่งผมเขาจะออกเหงื่อมา เขาไม่ได้ร้อนนะ แต่ตอมเหงื่อเขาเยอะ
ค่ะ
ซึ่งกาเนี่ยจะอยู่แบบนี้นะ อ่า มันอาบได้หลายวิธี อาบแบบแห้ง
ค่ะ
ก็ได้ ลงโคมเลยก็ได้ถ้าเรากลัว
ค่ะ
อ่า แล้วก็อุ้มแบบนี้ไหม ที่ถนัดทางนี้น้องจะใส่ฐานให้ก็ได้ ซึ่งกะเวลาอาบน้ำจะเลือกผ้าไว้นิดนึง นะคะ อันนี้ส่วนนี้เป็นกะละมัง ซึ่งกะอุ้ม เราจะใช้ตรงนี้ มือซอดลงไป
ค่ะ
ใต้ปลายข้าง ตรงนี้ลองลองไล่ไว้ด้วย ตรงนี้นะคะ
ครับ
เราจะลองคอกับไล่ไว้
ครับ ครับ
ใช้มือสองข้าง ใช้เป็นนิ้วกลางก็ได้หัวแม่โป้งก็ได้ แต่ส่วนมากนิ้วกลางหัวแม่โป้งนี่เราจะคล้องไว้ตรงนี้สองข้าง
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
ประคองหูไว้ ปิดหูเวลาเราจะอาบน้ำนะคะ
ครับ
ประคองไว้ ซึ่งเอาน้ำมา จะใส่ตรงเนี้ย เอาน้ำเสร็จ
ครับ
อย่าสระผม
ค่ะ
นิดนึง เสร็จแล้วก็ล้าง พอล้างเสร็จ เอาผ้าเนี่ย
ค่ะเช็ค
เช็ด เช็ดเลยค่ะ
อืม อืม
เช็ด เช็ดให้แห้ง เพราะว่าห้ามเอาลงเลย โดยที่เราไม่ได้เช็ดหัวให้แห้ง
ค่ะ
เนี่ย นี่นี่เราปิด เพราะว่าไม่ให้เขานะคะ เงาเช็ดจนแห้งเสร็จ ซึ่งการเราสามารถอาบนอกโคมได้โดยที่เปิดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งเอาน้ำเปิดเลย ซึ่งเอาน้ำลูบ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 เสร็จแล้วเอาเป็นยาสระผมหรือว่ากับไอ้ที่มันจะบวกทู เป็น two in one ค่ะซึ่งการทูทูทูใช้นิดเดียวไม่ต้องเยอะผสมกับน้ำซึ่งการทูทูทูเสร็จแล้วอาจจะใช้เป็นฟองน้ำชุบน้ำลงมาซึ่งการเช็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช็ดเสร็จแล้วก็ลงโคม เพราะว่าถ้าเรา
ค่ะ
ถ้าเราไปนี่ในโคมเลยบางที่เราจะกลัวลื่น
ค่ะ
อ่า นี่หนึ่งหนึ่งวิธีพอนี้เสร็จแล้วก็นี่ซึ่งกับแบบนี้ก็ได้ พอรอพอนี้ก็ทอดหมดเลยใช่ไหมคะซึ่งกับลงโคมซึ่งกับทู
ค่ะ อื
ทูทูแล้วแล้วแต่ ค่ะก็เนี่ยค่ะ
ครับครับ
มันจะมีขาข้างหน้า
อืม
ขาข้างหน้าเราก็ลองปกติ
ค่ะ
อืมถ้าให้ดีก็คือปิดปิดหูไว้กัน
ค่ะ น้ำข้าว
อืมน้ำข้าวเพื่อบางทีลงตรงเนี้ยเราจะกลัวไม่นาน
อืม
ใต้คอส่วนมากแถวนี้ก็คือของปกติแต่ว่าพวกไข้นี่มันจะไม่ค่อยออกหรอกค่ะเนี่ยมันจะเป็นตัวความอบอุ่นก็ประมาณ
ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งเราคอยผสมอ้อยนิดนึง
ค่ะ
ค่อยๆทูบเราว่าแรกๆผิวเด็กก็จะค่อนข้างอ่อนยังค่ะยังไม่อยากให้ผสมเท่าใดซึ่งแป้งถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ค่อยอยากให้ทา
ร้อนค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าแม่จะทาก็ใส่มือก่อนนิดนึงตั้งแต่ลูบแถวคอแถวศอกนิดๆห้ามโรยแบบนี้ลงสะดือหนึ่งลงสะดือซ่องเข้าจมูกเข้าปาก
ค่ะ ค่ะ
เด็กจะเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ได้นะคะพอนี้เสร็จแล้วก็ทู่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 ตั้งแต่
อืม
เอาฟองน้ำเนี่ยเอาบีบน้ำกันเช็ดออกเตือราดเสร็จแล้วก็นี่ด้านหน้าใช่ไหมพอด้านล่างก็ทู่นิดเดียวงานนี้แถวนี้แถวค่ะคือเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะไม่ได้สะอาดมาก วัวนี่ก็บางที่อาจจะยังไม่มีก็ได้เพราะมันจะออกไม่หมดทีก็ค่อยๆผสมอ้อยไป
ค่ะ
แถวนี้ห้ามโปะขมอมแถวนี้นะคะจะเป็นกระหม่อมหน้ากระหม่อมหลังจะปิดประมาณเก้าเดือนเก้าเดือนปีครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นแบบเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นห้ามโปะ โปะไอ้สมุนไพรที่มีอะไรทุกอย่างมันจะดูดซึมนี่เชื้อโรคจะเข้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่า
อืม
โปะป้องกัน เป็นยาหรือว่า
ไม่จริงนะ
ป้องกันเออไม่จริงจะเชื้อโรคจะเข้าแถมเขาเรียกเป็นชนะตุส่วนมากมันจะมาแบบ
ค่ะ ใช่มันเป็นอืม
เออ <laughs> ต่อไปมันจะกลายเป็นน้องเพราะฉะนั้นไม่ไม่
ค่ะ
อืมโอ้
จริงนะกินเสร็จก็จับเลยแล้วเนี่ยมันจะเป็นกระหม่อมที่เขาบอกว่าให้หนุ่มมือที่สุด
ค่ะ
มันจะค่อยๆปิดพอเขาจะนัดตรวจค่ะ ถ้าเก้าเดือนไม่ปิด ก็เขาจะลองดูเก้าเดือนถึงหนึ่งปี
ค่ะ
อันนี้กับปีครึ่งหนึ่งสองปีแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่ว่าคือเขาจะดูพัฒนาการไง
ค่ะ ค่ะ
เนาะ นี่เป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ย
ครับ
จะนุ่มๆนะลูกนะ ซึ่งไอ้นี่จะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นซิ้วไขมันมันจะ
ค่ะ
ค่อยๆลอกไปเองซึ่งเด็กหลังจากนั้นคือผิวก็จะเริ่มลอกนี่ผิวก็จะแดงๆต่อเช้าจะแดงว่านี่
ค่ะ
คือเนื่องเป็นฮอร์โมนของแม่ซ่องคืออาจจะเสื้อผ้า
ค่ะ
น้ำยาซักผ้านุ่มดูอะไรหลายอย่างแล้วแต่
ค่ะ
ชอบชอบฟังชอบฟัง
อ่ะ ดูคุณพ่อซึ่งเด็กเปิดเพลงให้ฟัง
ค่ะ
เนาะ
เปิดดนตรี
ฟังธรรมะมาตั้งแต่
ใช
ชอบ
เด็ก่
ฟังธรรมะฟังอะไรได้หมดเลยคุยได้ตลอดค่ะคุยได้ตลอดซึ่งเด็กเขาจะอารมณ์ดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
อารมณ์ดีแล้วก็พัฒนาพัฒนาเร็วมากคือ สังเกตได้เลยนุ่งเด็กก็จะจำเหมือนลูกพีตอนนี้เกือบหกขวบที่จะร้องเพลง
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ตอนอาบน้ำเพลงอะไรนะ
อืม
ลาวดวงเดือน
ครับ
ซึ่งมันเป็นเพลงไทยเดิมเขาลองเกือบจบอ่ะตอนนี้ใช่
โอ้
ทั้งทั้งที่ว่าเขาไม่เคยได้ยินคุณครูซึ่งเด็กเขาจะนั่นแหละฟังจำ
อ๋อ อืม
จำไปเนี้ยมันจะแดงแดงค่ะ
อ่า
เนี่ยแดงแดง คือ
อืม
นี่กินกินอาจจะกินแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าจะกินแล้ว เดิบดินแล้ว
อ่า จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวทิชชู่ลองลองไว้ก่อน